อืม เลย ไอ้ก็ไอ้นั่น
<laughs> อร่อยเหรอลูก อร่อยเหรอ ฮะ
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว กินแล้วลูก
กินเลย
กินไป
อืม นะ ร่ม
โอ้โห <laughs> มันอร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอลูก หืม
เนี่ย เนี่ย แม่นปอกปอก
<laughs> พอละมั้งลูก มันหมดแล้ว โอ้โห อร่อยจริงๆ เยี่ยม <laughs> อือหือ สุดยอดเลย โอ้โห เสียง อือหือ อือหือ
ฮะ
เยี่ยมไหม เยี่ยมปะ
แบมล่ะ
แบมยังไม่มา แบมมาพรุ่งนี้ โอ้โห โอ้พอแล้วลูก พอเหอะ พอเหอะลูก
อืมอะไร
พอเหอะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้กินใหม่นะคะ พอเหอะค่ะ <laughs> พอเหอะลูก พอเหอะ อือหือ มันสุดยอดจริงๆเลย อืม
ปุ๊บ
อื้อหือ <laughs> มันสุดยอดจริงๆเลยนะลูก มันเป็นยังไงลูก มันอร่อย อือหือ หวานไหม
อร่อย
อือหือ อือหือ เป็นไง
เป็น
มันเยี่ยมเลยใช่ไหม
หนาว หนาว
หนาวเลย
หนาวดูดับปะ
พอแล้วล่ะลูก
มา ดับมา